สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งวงที่พวกเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวงที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงอยู่เยอะมากๆเลย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพวกเธอนะคะ ก็ได้สิ้นสุดกิจกรรมลงแล้วสำหรับวงไอจือวอนนั่นเองนะคะ ก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งวงเลยที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างคิดถึงการรวมตัวของพวกเธอมากๆเลยนะคะ เป็นวงที่สมาชิกทุกคนเนี่ยมีความลงตัวแล้วก็สามารถทำโชว์ได้ดี เป็นอีกหนึ่งวงเลยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างดีมากๆเลยสำหรับไอจือวอนเนี่ยนะคะ ก็เป็นวงที่มาจากรายการ Survival ชื่อดังนะคะ อย่างรายการ Produce สี่สิบแปด นั่นเองนะคะ ก็เป็นรายการที่รวบรวมเอาผู้แข่งขันเนี่ยนะคะ มาแข่งขันนะคะ เพื่อที่จะเดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนั่นเอง ก็มีทั้งชาวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ชาวเกาหลีเนี่ยที่มาร่วมเข้าแข่งขัน แล้วก็อย่างสมาชิกของไอจือวอนเนี่ยก็มี สาม คนนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นชาวต่างชาติก็คือชาวญี่ปุ่นนั่นเอง ก็คือนาโกะ ซากุระ แล้วก็ฮิโตมินะคะ ที่พวกเธอทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ร่วมเดบิวต์นะคะ แล้วก็เป็นเสน่ห์อีกเสน่ห์หนึ่งเลยนะคะสำหรับวงไอจือวอนที่ทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ก็ต่างมีการพูดถึงกันอยู่เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับสมาชิกของไอจือวอนนั่นเอง ก็หลังจากที่ไอจือวอนเนี่ยนะคะได้เดบิวต์พวกเธอเนี่ยก็มีกระแสเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีประเด็นดราม่าอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับการโกงคะแนนโหวตนะคะของรายการ Produce นั่นเองก็เลยส่งผลกระทบต่อวงนะคะ แต่ว่าพวกเธอเนี่ยก็ยังกลับมาประสบความสำเร็จได้อย่างดีเลยนะคะ ด้วยแรงสนับสนุนจากแฟนๆ แล้วก็เสน่ห์แล้วก็ความสามารถของพวกเธอด้วย ก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งวงที่ประสบความสำเร็จจริงๆ แล้วพอวงเนี่ยนะคะสิ้นสุดกิจกรรมลงแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการคิดถึงแล้วก็พูดถึงกันอยู่ตลอดเลย รวมทั้งสมาชิกแต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็ได้แยกย้ายกันนะคะ ไปทำกิจกรรมของตัวเองทั้งการออกโซโล่เดี่ยวหรือว่าจะเดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ แล้วทั้งสามคนนะคะ สมาชิกชาวต่างชาติของไอจือวอนอย่างนาโกะฮิโตมิซากุระเนี่ยนะคะ พวกเธอเนี่ยนะคะก็ได้เดินทางกลับญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมกันต่อไป หลังจากที่พวกเธอเนี่ยนะคะ กลับไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากระแสที่ญี่ปุ่นของพวกเธอเนี่ยก็ดีมากๆ แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงทำให้สมาชิกทั้งสามคนนี้เนี่ยนะคะ ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมากๆเลย แต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าหนึ่งในสมาชิกทีมต่างชาติของไอจือวอนเนี่ยอย่างซากุระนะคะ เธอเนี่ยก็ได้ตัดสินใจนะคะ กลับมาทำกิจกรรมที่เกาหลีโดยการมาเดบิวต์ที่เกาหลีอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยเธอเนี่ยก็ได้เข้าร่วมเป็นเด็กฝึกหัดของทางค่ายไฮนะคะ เพื่อที่จะเดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปร่วมกับอีกหนึ่งในสมาชิกของไอจือวอนนั่นก็คือแชวอนนั่นเองนะคะ ก็ยังไงแฟนๆก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังรอติดตามนะคะ ผลงานของทั้งสองคนอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมานะคะ ยังไงก็จะต้องมารอติดตามกันสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปของทางค่ายไฮของซากุระแล้วก็แชวอนนั่นเอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยหนึ่งคนที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือนาโกะนั่นเองสำหรับนาโกะถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีฐานแฟนคลับอินเตอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อย่างตอนที่อยู่ในรายการ Produce สี่สิบแปด เนี่ยเธอก็ได้รับการพูดถึงแล้วก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างให้ความสนใจกับเธอมากๆเลยด้วยความน่ารักสดใสแล้วก็ความสามารถของเธอนั่นเอง พอมาเดบิวต์กับไอจือวอนเนี่ยก็มีการพูดถึงอยู่เหมือนกันเหมือนว่าทีแรกหลายๆคนเนี่ยก็ดูว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นเท่าสมาชิกคนอื่นๆ แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากระแสของนาโกะเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น เธอก็เป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วพอกลับไปทำกิจกรรมที่ญี่ปุ่นเนี่ยกระแสความนิยมของเธอเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมากๆทำให้มีงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทั้งงานแสดงงานของวงหรือว่างานอ่าร่วมรายการต่างๆที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะที่ญี่ปุ่นเธอก็กระแสดีมากๆเลยนะคะสำหรับนาโกะแต่ว่าก็มีการพูดถึงอยู่เหมือนกันนะคะ เหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีการพูดถึงว่านาโกะเนี่ยเธอมีโอกาสที่จะกลับมาเดบิวต์ที่เกาหลีอยู่หรือเปล่านะคะ เหมือนกับซากุระประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะ ก็ดูเหมือนว่านาโกะเนี่ยเธอก็แบบว่ามีความคิดถึงวงไอซวอนมากๆ ดูจากการโพสต์หรือว่าการพูดถึงอะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดที่เธอเนี่ยก็ได้มาร่วมไลฟ์นะคะกับแชยอนนะคะ ก็เป็นสมาชิกของไอซวอนเหมือนกัน แฟนๆเนี่ยก็มีการพูดถึงกันนะคะ ว่าเธอเนี่ยดูเหมือนจะมีแววมาเดบิวต์ที่เกาหลีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นเพียงการพูดถึงของแฟนๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเธอเนี่ยได้มาเดบิวต์ที่เกาหลีเนี่ยกระแสจะเป็นยังไง แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงว่าเธอเนี่ยดูเหมือนว่ากระแสจะดีมากๆที่ญี่ปุ่น หลายๆคนก็มองว่าเธอเนี่ยเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เหมาะสมแล้ว แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็กระแสดีมากๆ เพราะว่าการที่เธอเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเธอก็ยังมีฐานแฟนคลับอินเตอร์อยู่เยอะมากๆนะคะที่มาติดตาม แต่ว่าบางส่วนเนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงว่าก็อยากให้เธอเนี่ยมาเดบิวต์ที่เกาหลีเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์แล้วแฟนๆเนี่ยก็ยังอยากจะเห็นเธอเนี่ยนะคะในการเป็นศิลปิน เคป๊อป ด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆนะคะก็ต่างมีการพูดถึงกันสำหรับนาโกะนะคะ อดีตสมาชิกของไอซวอนนั่นเองนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงนาโกะนะคะสำหรับแฟนๆที่แบบว่าคิดถึงนาโกะแล้วก็คิดถึงไอซวอนนั่นเองสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันนะคะว่าถ้านาโกะเนี่ยเธอได้มาเดบิวต์ที่เกาหลีเนี่ยจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็กระแสจะเป็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ